ด้วยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพภายนอก องค์การมหาชน หรือสมส แจ้งรายชื่อสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ครบกำหนดการได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยใช้รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อยู่ในระบบรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี ซา ประกอบการพิจารณา ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขตหนึ่ง กำหนดการประชุมสื่อสาร สร้างความเข้าใจ การดำเนินงาน เกี่ยวกับแนวทางการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายสุพิษพรอยู่ศรี รองผู้อำนวยการสพปมหาสารคาม เขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดการประชุม ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมลีลาวดี